สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกทุกท่านครับมื้อนี้พบพ้อกับเฒ่ากิติชัยอีกแล้วนะครับเฒ่ากิติชัยมา ทายถ้ำอ่าป่าอินอินทผลัมของคุณหมอวิสิตใจมัน เฒ่ากิติชัยก็เลย ก็เลยไปพ้อแนวหนึ่ง ก็เลยถามคุณหมอในฐานะเพิ่นที่เป็นเป็นเป็นหมอมาเพิ่น เพิ่นฮู้จักยาฮู้จักนั่นจักนี่ก็เลยถือโอกาสมาสอบถามเพิ่นว่า อ่าจำนวนนี้อันนี้คือยาอหย่างอันนั้นคือยาอหย่างเดียวให้เพิ่นอธิบายสรรพคุณแก่อหย่างสู่ฟังเอาเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนคุณหมอ
สวัสดีครับ ผมวิสิตใจมันครับหมอศิษย์ อ่า ทางสวนอินทผลัมผมนี่ ตอนนี้ที่บอกว่าเป็นหยัง ปลูกอินทผลัมเป็นเป็นปี คือบ่ใส่ยาฆ่า ฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงแน่ ซึ่ง ก็ฮู้แล้วว่าซุมนี้เป็นเป็นตระกูลยานี่ มันมีฤทธิ์ทางยานำแล้วก็ อ่าซอยสวนอินทผลัมผมบ่ได้มี ศัตรูพืชเลยบ่มีหยังลงให้ เขาเอิ้นว่าหญ้าดอกขาวนะครับหญ้าดอกขาวนี่มีคุณสมบัติก็คือ อ่า ผมเอามาต้มกิน รักษา อ่าบ่ว่าจะเป็นปวดแข้งปวดขาปวดทุกอย่างทุกระบบได้นะครับ
เขาต้องตากแห้งก่อนบ่หรือว่าต้มสดๆต้มสดๆก็ได้เขาตกมาแล้วเขาล้างดีๆก็ต้มได้เลย
อ่า ต้มสดๆเลย นะครับ ตอนแรกอ่า
นะ
โควิดมา
อืมอืม
โควิดมารอบรอบแรกรอบที่สอง ผมใส่ตัวนี้ครับต้มกิน กินอยู่ประมาณ
อืม
สามมื้อนะครับ ก็คือ เอาลงไปประมาณกำหนึ่งแล้วต้มกินอยู่สามมื้อก็จบ
อืมอืม
แต่ว่าโควิดรอบอาที่สามมานี่ รอบใหม่นี่ มาเจออีกดอกหนึ่งครับ แต่ว่าชื่อผมบ่รู้จักคือกันว่ามันชื่อว่าจังใด นะครับอันนี้ครับ
แบบที่ อืม
มันได้คล้าย
แต่ว่า
ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ต้มกินคือกันเพราะว่า แรกๆผมคิดว่า ไม่มันสิโควิดมาบ่ผมเลยเอาตัวนี้แหละครับมาต้มกินก็เกิดอยู่ในสวนนี่คือกัน นะครับ เกิดอยู่ในสวนนี่กัน
หาเก็บมาตุ
ตัวนี้
อืม
ตัวนี้อ่ามาจาก พ่อสมบูรณ์บาป มาจาก ต่างดาว เขาบอกมาเด่น
อืมอืม
ผู้ผู้มาบอกนี่
เออเออ
มาจากต่างดาวว่าเป็นสมุนไพรที่จะช่วยรักษา โควิดรุ่นใหม่
อืมอืม
อันนี้นี่ว่าแบบแปลกๆเนาะ
อืมอืม
เพราะว่านี่ผมก็กินไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ ผมกับว่าท่านได้ฉีดได้วัคซีนเพราะหยัง
<laughs>
เพราะว่าใส่ตัวนี้แทนอยู่ก่อน
อืมอืมอืม
นะครับลองมือว่าพอเขาบอกว่าอย่าบอกใส่วัคซีน ให้ใส่ตัวนี้ก่อนนะผมก็เล่นอยู่พอเดี๋ยวนี้จองอยู่ นะ
ต้นยานี้ต้นอันนี้อันคุณหมอพ่อหูบ่ฮู้บอกคือจังได
ซีโนฟาร์ม ผู้เพิ่นมาบอกนี่ ผู้เพิ่นมาบอกเพิ่นมาในนิมิตเพิ่นบ่มันนิมิตล่ะ เพิ่นบอกว่ามีมีผู้อยู่ต่างดาวเพิ่นมาบอกให้ใส่ตัวนี้
อืมอืม
เพิ่นมาบอกผมผมก็เลยได้เอาตัวนี้มาใส่
ก็เลยมาลองลองก็เลยรู้สึกว่าเห็นผล
อ่าเลยมาลอง ครับ
ก็เลยกินมาเรื่อยๆเท่าเดี๋ยวนี้
กินผมกินอยู่สองมื้อ
อ่า
ต้มกินอยู่สองมื้อใส่อยู่สองกำ
อืมอืม
นะครับเอาลงไปต้ม
อืม
ต้มต้นนี้ใส่หยังวะติ
อืม
ใส่กับต้นผักอีเลิศ
อืม
ให้ใส่โกดทั้งหาไหมว่าพี่ทั้งราก
อ่า
นะครับมีทั้งรากทั้งใบทั้งดอก
เอ่อ มีทั้งรากมีทั้งใบทั้งดอก
แมน
ทั้งลำต้นมีเบิดอยู่นี่
แมน ครับอยู่นี่อยู่นี่ก็หาบ่ยากนะครับ
อืม อืมอืมยำไปเบิ่งยำไปเบิ่งที่
อันนี้อันนี้หญ้าดอกขาวเนาะ
อ่าหญ้าดอกขาวคงแล้วเห็นแล้วอืมอืม
หญ้าดอกขาว นี่ครับ มันเกิดมันเกิดตามธรรมชาติ
เกิดขึ้นตามธรรมชาติเองเลย
อ่าเกิดอยู่ในสวนนี่แหละ
อืม
แต่ว่าคนมักสิไปถางถิ่ม
เอ่อคนบ่รู้จัก
คนบ่รู้จัก
ส่วนมาก
เพิ่งมาบอกเดือนที่แล้วนะครับนี่
เออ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 
พวกกินเดือนที่แล้วนี่แหละ
อืม
นี่นี่คือคือแปลกที่สุดคือ
ถ้าเป็นคือเว่าเนี่ยผมจะบ่ฉีดได้ยาวัคซีนเนี่ยเริ่มจากมื้อนี้ผมจะไปต้มกินนี่
ครับนี่นี่แหละที่ได้กินที่กิน
เออเออเออ
แต่ว่าต้องต้มใส่กับ
อืม อืม
ต้นผักอีเลิศ
อืมต้อง
ผักอีเลิศก็ต้องทั้งหากทั้งใบทั้งชุดเบิด
ถึงเบิดทุกอย่าง
ทุกอย่างเขาเอิ้นโกดทั้งห้า
ล้างสะอาดสะอาดกินได้เบิดทุกอย่าง
โกดทั้งห้าเอาต้ม แค่อย่างละกำ
อืม อ่า
นะอย่างละกำไปต้มกินกระจบ
อืม โอเคโอเค
อันนี้อันนี้เป็นวิทยาทาน
อืมวิทยาทานให้
นะวิทยาทานอยู่ในสวน
ครับผมเอา
ว่าเป็นหยังจังคอยอยู่แบบธรรมชาติ
เออ
ต้นไม้เขาก็บ่ต้องใส่สารเคมี
อืม
บ่ต้องฉีดหวานฉีดยาหยังละ
เออเออ
เราก็คนคือกันคนเบียกยังบ่ได้นั่นก็คือเฮาอยู่กับยาอยู่แล้วยาเป็นยาสมุนไพร อันนี้ใส่เจ้าของเป็นตัวทดลองเลย
ครับผมครับผม
ครับ
ครับ
อ่าตัวนั้นกับเพิ่นผู้เดียวล่ะมาบอก
เออโอเคโอเคครับผม
แต่ว่าเขาอะเขามาจากต่างดาว
อืมอืมมาบอก
แต่นี่สิเสือบ่เสือบ่ได้ว่า แต่ว่าเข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 ามาจากต่างดาว
เอออืมเอา ครับสำหรับคลิปนี้พี่น้อง ที่อยู่บ้านใกล้ชิดติดกันบ้านใกล้เลียนเคียงอำเภอกุมภาวาปีอำเภอโนนสะอาดก็ดี ถ้าสนใจอยากสิสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณหมอวิสิตใจมันกะเชิญมาได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนผู้ขาคลิปนี้ก็ถ้าพี่น้อง อ่าเห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็ขอให้พี่น้องกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่พ่อให้เท่ากิติชัยเราได้มีค่าน้ำมันรถเราได้มีค่าขนมข้าวต้มย่ำไปถ่ายคลิป ส่วนผู้ขาก็สิให้คุณหมอวิสิตใจมันเพิ่นลาพี่ลาน้องเอาเชิญ
ครับ